ผมเล่นโลมเหรอ ได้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 
มันก็เล่นรูมไปดิ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ได้เดี๋ยวผม roam ให้ การ roam ที่ดีคือการโยนเกม
พี่อะชื่อก็โยนเกมอยู่แล้ว นี่ทีมเราตึงอยู่มั้งเล่นเยอะกันอยู่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมก็ไม่รู้ดิ
เล่นอะไรดีวะ
ไหนดูดิ ได้อยู่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ออฟเรียนก็ได้อยู่
ไม่น่ามาหรอกซาลีอ่ะ จริงนะ
ได้อยู่พันกว่าคน เล่นอะไรดี
เล่นห
งามเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ำอ้าวอาลิสเหรอ เล่นอะไรดีวะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งเราถึงนะเนี่ย
ข้าจะต้องยุติสงครามนี้ให้ได้ อ่า
พูดถึกอะจับตัวมาโอเคอยู่
ไม่ อ่าข้าจะต้องยุติสงครามนี้ให้ได้
ก็มีซานิสแหละ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เหี้ย
ไฟเตอร์สองพันกว่าเกมแล้วสินพันกว่าเกม
เหี้ยแล้วไงพี่ ผมจะเมดแล้ววะ เล่นแวนไหวไหมวะพี่เตะมาแวนดีกว่าวะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แล้วแต่คุณเลย ยังไงเกม เกมขึ้นอยู่คอนเซ็ปต์คนอยู่แล้ว
แวน เพราะมันขึ้นอยู่ฝีมือพี่มันไม่ขึ้นอะไรหรอก ใช่ไหม
เหลืออีกสิบวินาที
แป๊บนึงมอดอม มอดอมเขาออกอะไรกันนะ
ยังไงผมอ่านเกมขาดพุดเลยเบ้าดำเตะมาผมก็สับเลยทีนี้ปั๊บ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  เยโดคอนสามตัวอยู่ ตอนไหนพี่จะขึ้นคอนสักทีวะ
ขึ้นทำไม อยู่แรงปราบเซียนดีที่สุดแล้ว พวกแรงสุพีมมาเล่น
ตัดเซียน
แรงแรงคอนเวนเนอร์มันยังเล่นกันไม่ได้เลย
ปาดเซียนอะไร
นี่ แรงปราบเซียน
ถ้าผมตกเจ็ดดาวอะ
<laughs> เขาเรียกว่าแรงไปแบบเซียนปราบเซียนไง มาด้วยกันบ่ไม่มีใครมาด้วยกันเลยเนี่ย
โอ้ผมอุตส่าห์
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับอาร์โอวี
อุตส่าห์เป็นเซียนเลย
เดี๋ยวพาไปแบบ เอ๊ะรุ่นนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดาวก็ไม่ขึ้น ขึ้นสูงสุดแค่แปดดาวเอง
กลับไปกันบ้าน
จริงๆไม่น่าเข้าแบบนั้นนะ
ไอ้น้องคนนั้นแหละที่ว่ามันมาป่าให้ผมเล่นดีจัด
ทางลำพัง แต่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว ทุ่งแห่งนี้จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
<laughs> เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ ไม่ได้ละ
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
เอ้ยอย่าเตะทำอะไรอ่ะ มาเล่นเลยอะ
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
ลูบูจบล่างนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อย่าเพิ่งเล่นลูบูมีดูดเลือด ถอยถอย ถอยได้ไหม
แรงแค้นแห่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายตายหมดยกตี้ ไม่น่าเข้าเลย
ใครเข้าอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็ลิงไงไม่น่าเข้าเข้าไปทำอะไรเข้าไปเช็คดาว
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ไม่รีบโป้ โป้ฟาดสามตัวเลย
ไม่น่าเข้ามันมีตัวมันเป็นตัวดูดเลือด เอามังกรแล้ว
เกิดแล้ว เกิดแล้ว
แล้วเมจเราไม่ใช่เมจต้องเลเวลสี่ขึ้นไป
แล้วตาลีมันไร้ประโยชน์
ต้องสี่ต้องสี่ต้องสี่ หมอดอมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก
รับแรงกดดันไปซะ
เดี๋ยวผม
ข้าเดินทางลำพัง แต่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว
มีโปรป่าวะเนี่ย ไม่ถึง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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตรงนี้ถอยได้
พี่ทำไมไม่เดินนำหน้าผมวะ กลับบ้านเลยงั้น
จุดประเดิมการโยนเกมเกมแรก
An ally has been defeated.
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
ทำอะไรไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชุบใครไม่เข้าหรอก
มันมีเน็ตยกไงทั้งอลิสด้วย
ไม่ไม่มีซีซีฝั่งเราอ่ะไอไอเมดมันก็ไม่มีซีซี
โอ้ยทำได้อย่างมากแค่อันติมันแค่นั้นแหละ
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
เห็นไหม แป๊บหนึ่ง มา
พอแล้วรอของดีกว่าไม่เล่นละ
เดินไม่ได้หรอก
เฮ้ยผมยังไม่เห็นพี่เตะให้ผมสักทีเลย
จิตวิญญาณนักสู้จะจดจำตลอดไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็
Slayer has been defeated.
แล้วนอกจากนี้
เหนื่อยจะแพ้
ทุ่งแห่งนี้จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
เดินดิเดินหน้าเลยนำหน้าเลย
หลุมยก
เยี่ยมฝัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คุณเนี่ยตายเหรอ
You have been defeated.
แห่งวีรชน กำลังเปิดรับข้า
หนีเราคุณคุณถอยไปก่อน
An enemy has been defeated.
การโยนเกมที่ดี คือการเล่นไม่จริงจัง
Watch your step.
โอ้โหมีแต่ slow motion อยู่เนี่ย
ดันพวกมันให้ถอยกลับไป
เฮ้ยบนได้วะบนได้วะ
Your team has destroyed a tower.
บนได้บนได้
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
เฮ้ยงั้นได้แม่ ระวังโดนงัด ถอยได้ไหมน่ะ คุณโดนผลักไอ้นี่มันเล่นเป็นนะ คุณถอยออกมาเดินถอยออกมาก่อน
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้เอสเซนก้า
Enemy onslaught.
ไอ้ เอสเซนก้าเขาเล่นเป็นน่ะ ผมดู มันผลักอ่ะ
Your tower has been destroyed.
แรงแค้นแห่งผืนดิน
เจอคนเล่นเป็นแล้วเอสเซนก้าโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้าเดินทางลำพัง แต่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว ฝังทั้งเป็น
รอดว่ะ เฮ้ยงัดได้คุณแน่เล่นเลย
ได้
อะไรวะ
รับแรงกดดันไปซะ
ต่อยต่อยเอเซนก้ามันเล่นเป็นรอโดนผลัก
ถอยไป
You have defeated an enemy.
เอ้ยได้เปล่าได้เปล่า
Enemy bloodbath.
นี่เอ้ยไม่น่ามาเลยโอ
เออ้
Enemy double kill.
ย
เออโอ้โห
ไปทำไม
Enemy triple kill.
มึงเติมมา
ไปทำไม
เบรกก็ไม่มาเติมไอ้เหี้ย
นี่ต้องมาทำไมวะโอ้ ไม่น่ามาเลยอะ
Has been defeated.
เมื่อกี้ให้ลิงทุบอะตายเลยนะไม่น่ามาเลยสอนอยากอยากสอนเพื่อน กาลีทำเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปไปต่อไปต่อ
ปกป้องเอธานอร์ เยี่ยงชีพ
Your tower has been destroyed.
อารมณ์ดีๆหน่อยวันนี้หวยออก
ไม่ออกจะตี้ถูกไหมเนี่ยผมซื้อร้อยคูณร้อยไปแล้ว
เอเซนก้ามันเล่นเป็นนะ
จิตวิญญาณนักสู้จะปกป้องตลอด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
งัดออกมาเนี่ย ใครโดน กูแน่กูแน่ข้างบนข้างบนเยอะ กูแน่ระวังนะมันไปหาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
เราก็เน้นป้อมก็ได้นี่
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพื่อนเขาจะเล่นเล่นไม่เล่นวะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขังได้ขังได้แต่เพื่อนมันมาซ้อนเอาไม่ได้เอาไม่ได้
ที่อยู่สูงไม่ได้อ่ะไม่ติด
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ผมถ้าถ้าถ้าขังผมแล้วงัดมา กูแน่เล่นล่าง
ทุ่งแห่งนี้จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
เฮ้ยงัดได้งัดได้ลิงทุบโอ้โห ลิงเช้าอ่ะ กาลีทำอะไรไม่ได้เลย
มันไร้ประโยชน์
ตัวไรประโยชน์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายมาก็คนอื่นไป
ใจเย็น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 
มาหน่อยพี่ครับมาหน่อยคนมาหน่อยมาหน่อยดิ
เพื่อนเล่นว่ะ
Enemy legendary.
ไหววะ
แรงแค้นแห่งผืนดิน
ถอย ถอยมันดูดเลือด
Shut down.
ไหวเปล่าไหวเปล่า หาลิฟได้ขังได้สองไม่มีใครมาเล่นเลยเหรอ
มาเจอกับข้าดิ
ไม่ทันแล้วโอ้โห
ถอยก่อน
ไม่มีใครมาเล่นน่ะถอยคุณแน่โดนปาด
You have been defeated.
ของแห่ง
Enemy ultimate.
โอ้ โหอะไรวะ
ข้า
ก็ตาม
กาลีมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ได้แค่อันตีอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วมันได้แค่อันตี มาตั้งกล้ามายังจะดีกว่าอีกเอาลิ
ฮะ
Your tower has been destroyed.
มิน่ามาอย่างเงี้ย ตามหนึ่งเยอะ
ยังไงครับเนี่ย โดนผลักเนี่ยเอสเก้าเขาเล่นเป็นนะเนี่ยเล่นโคตรดีเลย
ๆไหมลิงลิงมันจะล้วงได้ไหม
ลง
Shut down.
ได้
เออ
Your tower has been destroyed.
ป้องเอธานอเยี่ยงชีพ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
มันผลักแล้วมันเสียอันตีแล้วมันเสียอันตีแล้วเอ็นสิบเก้าเสียอันตีแล้ว
ผ่านไปเลย เดี๋ยวความตกให้
ตัดเลือดออกยังอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ไม่มีใครตัดเลือดเหรอ เฮ้ยลิงเล่นว่ะ
นี่มี
An ally has been defeated.
เรียบร้อยคาบอ
An ally has been defeated.
เล่นอะไรครับเนี่ย
Enemy double kill.
แรงเกิน
ฮิว โทษโทษโทษเมื่อกี้ผมลืมฮิวให้
ให้มันแรงเกิน
Enemy triple
โก้มันเกิดวะ
ดิปโป้มันออกจากกอฟ้าไงโบเคนสเปียร์
kill.
โอ้
Your tower has been destroyed.
อืม เป็นลิโป้ตึงว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ยอมยอมยอม
Your tower has been destroyed.
ยอมยอม
ก็ไม่ออกตัดเลือดมันจะสู้ได้ไหม
ไม่ออกตัดเลือดออกว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ด้วย
Shut down.
ไม่ออกจะสู้ไม่ ได้
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูก
เฮ้ยเกมไว้บน
Ally has been
ได้ได้
โจมตี
defeated.
เกมไว้ก่อน
จดจำเทลอานัสไว้
โจมตี ฮายาติ
ทั้งเป็น
ขังสวย ขังโลมได้
มาเจอกับข้าดิ
งัดไม้แล้ว งัดไม้แล้ว
ถอยไป
โอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้ ไม่มีใครทำโอ้โห
You have been defeated.
งัดอย่างจังหวะอย่างสวยโอ้
Ultimate!
โอ
กำลัง้เปิดรับข้า
แม่งช้าว่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะคิดผิดมากเอาเวนมาเนี่ย
ไม่ไม่สมควรเอาอ่ะ
ถ้ามันเล่น
เอ้ยของมาแล้วว่ะ
An enemy has been
ถ้าแอสต้ามัน
ลิงอ่ะ
defeated.
เล่นไม่เป็นอ่ะผมเล่นได้
ลิงลิงมาแล้วว่ะลิงมาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ลิงโอ้ดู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  กลับมาแล้วโอ้เปล่าดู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 โอ้
An enemy has been defeated.
แตก ลิงมีของแล้ว ลิงผู้มาแบกเกม
ไม่ได้ดาร์กไม่ได้มังกรสักตัวเลยลิง
เอาเอามังกือไว้ก่อน <laughs> เอาคลิปป่าไปก่อน
จดจำเทวานัสไว้ให้ดี
เอายังไงครับโอ้โหสกัดครับจังหวะนี้โอ้โหโดนลุมโดนสกรรมครับโดนทำโทษ
Ultimate!
ระวัง Dark Slayer ให้
โดนไปผู้ปกครองครับโอ้โห
รวมตัว
ดับเลยดับเลย
ข้าเดินทางลำพังแต่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว
รอให้ถึงกล้าผลักก่อนผมรอรอให้มันนี่สองแล้ว
รวมตัว
งัดได้แต่ทันที
An enemy has been defeated.
ไปซะ
ขังได้
An ally has been defeated.
รวมตัว
ผ่านไปเลย
An enemy has been defeated.
ด้วยหน่อย มูลาดกลับแล้ว
Onslaught!
ผมรอรอรีเจนเลือดก่อน
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อินโดสวน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เอายังจับล่างโอ้คุณแน่จบได้นะเฮ้ยคุณแน่ถอย
Your team has destroyed a tower.
คุณแน่ถอย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห พี่โดนสวนซะยาวเลยมาช่วยลิงก่อนมาช่วยลิงก่อน
ข้าจะไปไหนก็ได้
Your team has destroyed a tower.
Twister.
ตีบ้าน
Shut down.
เฮ้ยไปไหนแวนแวนไม่มาจบอ่ะ
ถอย
แรงแค้นแห่งฝูง
โอ้ยแวนเอ้ยแวน
Your team has destroyed a tower.
แวนโอ้ แวนทำไรแวนทำไรโอ้
ป้อมศัตรูแตก
ตี
ย
หมดแล้ว
ป้อมไง
ตกล่างได้คุณไป ไหนอ่ะ
super creep จะถูกปล่อย
Your team has
โอ
มายังเลน กลาง
destroyed a tower.
้คุณเอ๊เขาแบ่งแบ่งกันจะพูดไงดีวะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เล่นอะไรของคุณเนี่ย
Enemy double kill.
ผมตีป้อมให้แก่ทุกทางไง
โอ้ ลิงเอา Dark Slayer ไม่ได้หรอก
รวบตัว
ถังแล้วสวยเลยเมื่อกี้อะไม่สกัดเขาจะเอาบ้านไงจะจบคุณน่ะ
อ่าผมผิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้ที่ไหนอะ
ก็ตีป้อมให้อยู่ไม่เห็นเหรอมันเอา dark อยู่เนี่ย
ไม่หมายถึงว่าเอาป้อมคือจบเลยมันเหลือคลิปตัวหนึ่งไง เอาดาวว่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่ไปก่อนเลยไอ้
ดันพวกมันให้ถอยกลับไป
ไอ้นั่นอย่าให้มันเข้าบ้าน อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่าตายกันนะ ลิงทุบว่ะ
Ultimate.
ได้สองเล่นต่อได้
Double kill.
เฮ้ยตายตายตาย
แรงกดดันไปซะ
มันพลาดแล้วมันพลาดแล้ว
Enemy ultimate.
คุณเอมาเร็ว
ดีครับบอล
จบกลางจบกลางกลาง
Down.
จิตวิญญาณนักสู้จะโชติช่วงตลอด
ชิ้นใหญ่
รออะไรอะครับจบ
ไป
เอ้ย
ดีครับ
หักแล้วไงอ่ะ
ถอย
ถังครับถัง
ทั้งเป็น
An enemy has been defeated.
แตก หิวเลือดหิวเลือด
Ace.
ชนะแบบฟุก
Bloodbath.
ๆเกมที่จะแพ้ชนะเฉย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกๆคน
Victory.
ไว้เจอกันใหม่ครับ